อะไรมาเสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรานะคะก็จะมา ล้าง จักรยานกับมอเตอร์ไซค์กันนะคะ ลุยกันเลยค่ะ เดี๋ยว ล้างกันนี้ก่อนไหมเพราะว่าคันนี้คันเล็กกว่า
โอเค อ่ะ
เดี๋ยวเอาไปไว้ตรงไหนดีขึ้นมาตรงนี้เลยไหมเพราะว่าตรงนี้มันจะไหล
เอาไว้ตรงนี้แหละเนี่ยไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวน้ำมันจะได้ไหล ลงไปข้างล่าง อันนี้ถอยมา
นี่ไหม
ตั้งขาตั้งขาเดี่ยว เอาขาตั้งลง นี่ชื่ออะไรนะคันนี้ชื่ออะไรนะคะ
นมชมพูค่ะ
นมชมพู
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาล้างนมชมพูกัน
มีนมชมพูแล้วก็มีน้ำแดงแล้วก็ชาโคแล้วก็บลูเบอร์รี่แล้วก็ชาเขียวแล้วก็พี่แตงโม
โอ้โหมีหลายคันเหลือเกิน งั้นคันสีแดงก็เอามาล้างด้วยไหม
โอเคโหยี่เยี่ย
เอาออกมาเลยลูกสกูตเตอร์ต้องล้างหรือเปล่า
ไม่ต้องล้างมันสกปรกไม่ได้สกปรก อ้าว ว้า
เดี๋ยวระวังนะ
ได้สัมผัสแบบ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะดูดิ ทุกคนดูดูดู
คันเขา <coughs> เขาคันเล็กแล้วไงหนูอาจจะแบบตัวใหญ่แล้วไง
มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วอะค่ะ
โอเคเอาจอดไว้ก่อน เดี๋ยวมาล้างกัน
โอเค แล้วมีจักรยานทั้งหมด ทั้งหมดสี่คันถ้ารวมเอ้ยมีคนหนึ่งนี่
ของน้องด้วย
ไม่มีขาตั้ง
<laughs> งั้นวางนอนไปก่อน
ใช่มีสี่คันก็มี มีสตรอเบอรี่ด้วยไข่คนหนึ่งเป็นแคตตี้
เหรอ
อยู่ในตู้เก็บของ
โอเคอ่ะเดี๋ยวล้างแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ
โอเคแล้วเดี๋ยวก็ล้างแตงโมนะคะ เดี๋ยวเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อน นี่ค่ะอุปกรณ์ของเรา
มีอะไรบ้างครับ
I know
มีอะไรบ้างดูสิ
อันนี้น้ำยาอะไรก็ไม่รู้ฉันไม่แน่ใจ
ก็น้ำยาล้างรถ
อ๋อน้ำยารถนะคะแล้วก็มีฟองน้ำแล้วก็มี ผ้าคีริ้วนะคะแล้วก็มีกาละมูนะคะ
กะละมัง
<laughs> เดี๋ยวเราจะเริ่ม เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ ลงไปกี่
โอเค แล้วก็ผสมน้ำลงไปลูกปิดฝาด้วยค่ะ
อืม Happy birthday to you
คนละงานแล้วไม่ใช่ อ่ะเอาน้ำเปล่าใส่ลงไปครับลูก
เลยแล้วเลยแล้ว
แล้วก็เอามือตีให้มันเป็นฟองนะ ไอ้มือตี
น้องมันจะไม่กัดหนูใช่ไหม
ไม่กัดไม่กัด น้ำไม่ใช่งู
เอานี่ออกก่อนไหม
พอพอพออ่ะใส่เข้าไปอีกค่ะใส่เข้าไปอีกใส่น้ำเข้าไปอีก
พอยัง
อีกนิดนึง โอเค อ่ะตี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 ฟองเยอะฟองเยอะ ฟองเยอะ
อุ้ยคอเจ้า ทุกคนดูดิ
อือฮะ
มันฟองเยอะมากอะ
อือฮะ
พอยังปวดขาแล้วเนี่ย แล้วก็เสร็จสิ้นการภารกิจล้างรถแล้วนะคะแล้วเราจะมาล้างรองเท้ากันเย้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 เจ อย่างแรกต้องให้คุณพ่อไปเปลี่ยนการ์ตูนให้น้องหัวใจก่อนนะคะภารกิจต่อไปของเรานะคะก็ คือ การล้างรองเท้านะคะ
อะไรครับ
มาเลย
มีคู่เนี่ยรองเท้าใครบ้าง
เออก็มีรองเท้าเราแล้วก็รองเท้าคุณแต่แล้วก็รองเท้าแม่แล้วก็รองเท้าแต่กล้อง เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทุกคนได้เสียงไหมคะ
อ่ะครับครับ
แล้วตอนนี้นะคะเรานะคะก็เหลืออีกสองคู่แล้วก็ของ ตากล้องแล้วก็ของคุณแม่อีก อีก แล้วหนึ่งนะขอขอคำนวณแป๊บ
คำนวณอะไรครับ คิดนานเลย
อ๋อสิบแล้วก็รวมของนาดาด้วยค่ะ ของน้าด้วยก็ อ๋อของนาดาซักแล้ว
อาจารย์ซักแล้ว
ก็ ประมาณ เจ็ดเจ็ดแปดคู่ประมาณนั้นค่ะ
นี่คู่ไฮไลท์อยู่คู่นี้ นี่น้องแง้งแง้งอยู่ นี่รองเท้าใครคะเนี่ย
รองเท้าตากล้องค่ะ
เรือหรือเปล่า ใหญ่มาก
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะคำนวณให้ดูว่าเราคำนวณยังไง เออ เราไม่ใช่คุณครูนะ ก็คือเอาสองมาบวกกับอีกสองสี่เอาบวกมาบวกกับอีกสองหก แล้วก็ บวกกับอีกสองก็เก้าประมาณนั้นแหละ
หกบวกสองต้องเป็นแปดดิ
เอ้ย ไม่ใช่หนูนับ ของสองสองสอง
ทั้งหมดกี่คู่แน่
หนูนับแค่ของป๊าป๊า
โอเค
เก้าคู่
ได้ครับ
นี่ของหนู
อาขาต่อเร็วจะเสร็จแล้ว
What?
อืม เดี๋ยวเจอเลขเหรอครับ
เจอแล้วแล้ว เราตีฟองเนี่ยโหนี่ขัดตั้งนานแล้วเนี่ย นี่รองเท้าเราเอง ตอนเด็กทำไมขัดตรงนี้จังเลย
อะไร
เนี่ย
โดนอะไรครับ
I know เฮ้ย ทุกคนจะดูนะเดี๋ยวเราจะทำมายากลให้ดู นี่นะใส่ลงไปในน้ำโอ้จงหายไปจงหายไป หายไปแล้วค่ะทุกคน
อะไรหาย
เราต้องเหลือเสกใหม่กันหายไปแล้ว เขาเป็นคนเด็กน้อยนะคะ ไปนะคะเรานะคะก็จะมาล้างเรือยอชต์นะคะ
ลำเบลอเลย ล้างเลยค่ะ
โอ้ใหญ่กว่าหน้าพอใจอีกค่ะ สะอาด มากไม่ต้องขัดหรอกตรงไหน ถ้าเทียบกับรองเท้าพอใจคู่กันนิดเดียวก็
ไหน
เรือธรรมดากับเรือยอชต์นะฮะ
โอ้ ต่างกันมากเลย
มั้งไม่ค่อยต่างกันเพราะว่าของบาบามีเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะทุกคน บาบาเขาเก็บไว้กินเวลาไปทำงาน ก็หยิบมารองเท้านะคะ
เราหิวหิวไง
หยิบมาจากรองเท้านะคะแล้วก็กินนะคะเวลาเหนื่อยๆ เวลาไปทำงานนะคะ เอ้าคู่นี้ยังอยู่ What แล้วก็มีแปรงขัดห้องน้ำนะคะ
อืม
ไปเรือเรือจิ๋ว
เต็มกะละมังเลยรองเท้า
ไม่พอแล้วในกระมัง โหคันไปหมดเลยอ่ะ มันก็ เป็นเราได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ นะคะดีกว่าดูโทรศัพท์แล้วป๊าป๊าก็ขึ้นคลิปนั้นให้ดูอ่ะ
อ๋อ
โอ้ทุกคนดูนี่ เออ เอออ้าวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ว้าว มีฟองเต็มมือเลยน่าจะพอแล้วแหละอันเนี้ย
โอเค
เรือยอชต์อุ้ยมีสบู่อยู่ในเรือยอชต์ด้วยค่ะทุกคน แต่งแต่งเขาก่อน จะได้ละมั้ง โอ้ยเออเออเออเล็บเล็บเปิด เล็บเกือบเปิดอะเมื่อกี้
ไหนดูสิ
เล็บเกือบเปิดเพราะว่าเล็บเรายาวมากเลยไม่ได้ตัดเลยเนี่ย อ่าเสร็จแล้วต่อไปคุณพ่อไปเปิดน้ำ
ได้ค่ะ
ต่อไปเราก็จะ มา ล้างรองเท้านะคะ
<laughs> เยอะมาก
ใช่นี่กองขยะตรงนั้นอีกอะ กองขยะตรงนั้นคุณพ่อจะล้างแล้วนะคะแล้วเราก็จะเป็นคนขายให้คุณพ่อนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูล้างเป็นคู่ๆก็ได้ค่ะแล้วก็วางไว้ ข้างๆ อาดิจังหยิบเป็นคู่ๆแล้วก็ล้างเลยค่ะลูกจะได้ไว
อ้าว โอ้โห โอ้โหทุกคนดูดิ ยังออกตรงนี้ได้เลย มันมีฟองอยู่ในนี้แตกแล้ว ดำอยู่เลยอะข้างใน สกปรกอยู่เลยอะตอนเนี้ย มันก็ไม่อย่างกับ ไม่รู้นะคะ โอ๊ยมองเรียงผิดคู่
ยังดำอยู่เลยบางคู่กัดไม่ออกเลย
งานไม่ออกไม่หมด เปลืองน้ำทุกคน เปลืองน้ำมากเลยรดน้ำต้นไม้ได้ด้วย โหยิ่งแค่เขียด ผิดนกยังผิดข้างอีกโถย ต่อไป อันนี้เป็นเรือใหญ่หน่อยและอันนี้เป็นเรือยอชต์นะคะ เรือใหญ่กับเรือยอชต์พูดผิดด้วย
เอาเลยค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว
โหเหนื่อยจนขี้มูกไหล และสองคู่เท่านั้น เรือยอชต์คู่นี้ เยอะ ดูดิเปื้อนอีกแล้ว เหนื่อยแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ
<laughs> ใกล้เสร็จแล้ว
โหทุกคนดูนะดูนะ ชายแดน เดี๋ยวถ้าเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป ล้างล้างตัวนะคะแล้วก็จะ ไปกินข้าวกันเลยมั้ง แล้วแต่ตากล้องนะคะ คุณสุภาพต่อ สำหรับวันนี้ทุกคนก็ได้เห็นกิจกรรมของเราไปแล้วนะคะแล้ววันหยุดเพื่อนๆทำอะไรบ้างคะคอมเมนต์ใต้คลิปเราได้เลยแล้วสำหรับ วันนี้นะคะ
เอาใหม่เอาต่อเลย
เราวันนี้นะคะเราต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย